สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาไปเที่ยว
ด้วยกันทั้งหมด สาม ที่
จะเป็นที่ไหนกันบ้าง ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวก็คือวัดเพชรสมุทรบริหารนี่เองค่ะ ไปชมกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่กันที่วัดเพชรสมุทรวรวิหารค่ะ เริ่มต้นกันที่บริเวณหน้าวัดนะคะ เราได้หยอดตู้ทำบุญเพื่อรับดอกไม้ ธูป เทียน และแผ่นทองคำเปลว เพื่อเตรียมไปสักการะพระพุทธรูปภายในวัด เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนั่นเองค่ะ โดยหากพูดถึงประวัติความเป็นมาของวัดเพชรสมุทรวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นวรวิหาร ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแม่กลอง จังหวัดสมุทรสงคราม เดิมชื่อว่าวัดศรีจำปา เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ถือเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวเมืองแม่กลองมาตั้งแต่โบราณ ต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง ได้เสด็จประพาสเมืองสมุทรสงคราม และทอดพระเนตรเห็นว่าวัดศรีจำปามีความสำคัญและงดงาม จึงโปรดเกล้าบูรณปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่ พร้อมพระราชทานนามใหม่ว่าวัดเพชรสมุทรวรวิหาร เพื่อเป็นสิริมงคลและสะท้อนถึงความรุ่งเรืองของเมืองเพชรสมุทรในขณะนั้น โดยภายในพระอุโบสถ ประดิษฐานหลวงพ่อบ้านแหลม พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ปางมารวิชัย ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวสมุทรสงคราม ตามตำนานเล่าว่า หลวงพ่อบ้านแหลม เป็นหนึ่งในพระพุทธรูปห้าพี่น้องที่ลอยน้ำมาจากทะเลอ่าวไทย และได้ขึ้นมาตั้งอยู่ณวัดแห่งนี้ โดยปาฏิหาริย์ทำให้ประชาชนเกิดความเลื่อมใสศรัทธา และนับถือสืบต่อกันมาหลายร้อยปี ทุกวันนี้วัดเพชรสมุทรวรวิหารยังคงเป็นศูนย์รวมศรัทธาอันยิ่งใหญ่ และพื้นที่ประกอบพิธีทางศาสนาของพุทธศาสนิกชน วัดเพชรสมุทรวรวิหารจึงไม่เพียงแต่เป็นวัดหลวงอันเก่าแก่ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธา และความภาคภูมิใจของชาวแม่กลอง ที่สืบทอดความงดงามของพระพุทธศาสนา และวัฒนธรรมไทยไว้ตราบจนถึงปัจจุบัน สำหรับใครที่อยากจะมาไหว้สักการะและอิ่มบุญไปด้วยกันนะคะ วัดเพชรสมุทรวรวิหารจะเปิดในเวลา หกโมงเช้าและปิดในเวลา หกโมงเย็นค่ะ แล้วพวกเราจะพาเพื่อนๆไปอิ่มบุญกันต่อที่ไหน ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาที่วัดอรัญญิกาวาสนะคะ เป็นหนึ่งในวัดเก่าแก่ของราชบุรีค่ะ วัดอรัญญิกาวาสนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลเจดีย์หัก อำเภอเมืองราชบุรีค่ะ วัดนี้นะคะมีต้นกำเนิดมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ เดิมชื่อวัดจำเริญธรรมวิหารค่ะ ภายในวัดมีโบราณสถานสำคัญอาทิเช่น พระปรางก่ออิฐถือปูน พระพุทธไสยาสน์หรือพระนอน เจดีย์ลายทรงระฆัง และสระน้ำโบราณค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินเข้าไปดูพระปรางข้างในกันค่ะ ประตูที่วัดนี้นะคะทำให้เรานึกถึงละครเรื่องบุพเพสันนิวาสเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราเข้ามาเจอพระปรางเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ รอบๆองค์พระปรางนะคะ จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่โดยรอบค่ะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสมัยอยุธยาและลพบุรี รวมทั้งหมด สี่สิบเอ็ด องค์ค่ะ พระปรางที่นี่มีอายุประมาณ ห้าร้อยสามสิบสาม ปีค่ะ เป็นเจดีย์ห้าองค์แบบบัวผันสร้างไว้สี่มุมรอบพระปรางค่ะ นี่ก็จะเป็นความงดงามของเจดีย์ที่นี่ค่ะ ด้านหน้าจะมีป้ายประวัติพอสังเขปให้ทุกคนได้อ่านค่ะ แต่ในปัจจุบันเจดีย์รอบพระปรางเหลือเพียงทิศใต้เท่านั้นค่ะ ถัดจากพระปรางไปยังมีพระพุทธไสยาสน์ซึ่งมีความเก่าแก่เท่ากับพระปรางค่ะ แต่เดิมเป็นหินทรายสีแดงแต่ที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ เป็นการบูรณะซ่อมแซมใหม่ โดยการสร้างครอบองค์จริงอีกชั้นหนึ่งค่ะ เราสามารถเข้าไปกราบไหว้ได้นะคะ จะมีธูปเทียนวางอยู่ข้างๆค่ะ กลุ่มของพวกเราขอมอบบุญกุศลทั้งหมดนี้ ให้กับทุกคนที่ได้รับชมวิดีโอนี้ ได้บุญร่วมกันทุกคนนะคะ สาธุค่ะ
หลังจากที่ไปเที่ยววัดกันมาแล้วสองที่นะคะ ท้องของเราก็เริ่มว่างแล้ว เราไปหาอะไรอร่อยๆทานกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วที่ร้านราเมนมาจิ โดยร้านจะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ จะมีเมนูอะไรน่าสนใจและน่ารับประทานกันบ้าง ไปชมกันเลย โดยทางร้านจะมีเมนูที่น่ารับประทานหลายเมนูเลย แถมราคาย่อมเยาสำหรับวันนี้นะคะ เราจะสั่งเป็นราเมงกุ้งทอดต้มยำน้ำข้น ทาโกยากิ และเกี๊ยวซ่าค่ะ ใครที่จะตามมานะคะ ร้านจะเปิดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สองทุ่ม และหยุดทุกวันพุธค่ะ หากตามมาชิมแล้ว อย่าลืมสั่งทาโกยากิกับราเมนนะคะ แล้วมาทานกันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
อยากเก็บภาพเรื่องราวของเราในช่วงเวลานี้ไว้ เก็บบันทึกในความทรงจำว่ามันมีค่าเท่าไร